สลนก็ ประถมที่ไหนล่ะ
สรนสปชคือประถม
อ๋อเหรอ
ขึ้นมอต้นบ่มี มีวิชาสังคม
อ๋อคุณไม่ได้ตั้งใจเรียน
มึงมึงมึงคุยอย่างก็ ของคมครูแมวสอนค่ะ ตอนมหนึ่งอ่ะ ครูแมวคุยอย่างก็ กูจำชื่อแต้มบ่ได้อ่ะ
อังกฤษไม่ใช่แกที่มันโลกเสลบตายอ่ะ
ครูแมวอ่ะ ครูอย่างก็ครูแมวอ่ะ
มึงจึงจำมาได้นะมึงมาถามกูจืดแต่อะ
โลกเสลบตาย
ไผ่รู้แฉลบไต
กูแมวนี่มันใช่แก
ครูแมวอยู่อนุบาลมันหก
กูแมวยังอยู่ ไม่ใช่
ก็ชื่ออย่างก็
ปากไหม
ปากบดีแจ้งครู
จำได้ก็ชื่อเล่นก็นะ
สุขาจะฟื้นประวัติศาสตร์ได้
อันนี้
ก็ใช้คำว่าฟื้นประวัติศาสตร์เลย
พันนีสอนมปลายบอกเข้าห้องสมุด
ใช่
เราได้อยู่อยู่ห้องสมุดไทยญี่ปุ่นอ่ะ
แม่น
ได้ใช้อยู่ไปนั่งปืนต้นลำบะม่วงฮัลโหลเอ้
บ้านไหนบัมหน้าบ้านไอ้บัม
โอ้ยมีอันนั้นก็มี
หน้าบ้านไอ้บัมมีต้นมะม่วง
มันพังพันลงอยู่ลุ่มปุ่นนั่นนี่
กูจำกลิ่นมัน
นะแต่หากอู้ถึงหน้าห้องสมุดอะ
บ้านภาคไอ้บ้ามมันจะอยู่ลุ่ม
อยู่หลังห้องสมุดไทยญี่ปุ่นดินแดง
แม่น บ้ามเธอมาตอบเลยบ้าม
ไอ้บ้าก็จำมาได้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
จำได้กับมึงมันอยู่กันตั้งแต่มาน้อยจนถึงใหญ่มันจะจำมาได้ยังไง